สวัสดีครับผมจะมารีวิวแคชบาร์นะครับผมของ Honda CB 650 และ CB 650R ปี 2014 ถึงปี 2021 นะครับผมและ CB 650F ปี 2017 ถึงปี 2018 นะครับ นี่นะครับผมสวยงามเลยทีเดียวมี ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับผมใน 1 ชุดนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมวัสดุเป็นเหล็กอย่างดีนะครับผมผลิตจากเหล็กที่ได้มาตรฐานนะครับผมจึงมีความแข็งแรงเป็นพิเศษอย่างแน่นอนนะครับนี่นะครับผมสวยงามเลยทีเดียว ในชุดก็จะมีครบเซตเลยนะครับผมสามารถซื้อไปติดตั้งได้เลยนะครับมีชุดล็อกตัวแคชบาร์นะครับยึด มีตัวแกนครับผมมีชุดน็อตให้เรียบร้อยมีชุดแหวนครับผมมีจุกยางอุดรูเรียบร้อยนะครับสามารถซื้อไปติดตั้งได้เลยนะครับ การขับขี่เป็นหน้าที่ของท่านนะครับผมแต่ถ้าเป็นเรื่องอะไรแต่งขอเป็นหน้าที่เรานะครับ